สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 19 นะครับ ครับผม พอดีมีเสี่ยจากจังหวัดอยุธยานะครับมาดูรถไถฟอร์ด รุ่น TS90 นะฮะคันที่ซื้อคือมาจาก จังหวัดแพร่นะครับผมนี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศการทดลองรถนะฮะ พอดีเสี่ยมาถึงก็ต้องลองขับลองขี่กันให้ถูกใจนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมก็ต้องลองขับลองดันดูกำลังรถดูว่ารถมีปัญหาอะไรใดๆหรือไม่นะฮะ ตรงนี้เราตั้งราคาขายรอบ2ไว้ที่ 690,000 บาทนะครับ นี่นะฮะ โอเคขอ สำหรับท่านที่ลูกค้าที่มาดูรถที่บ้านเรานะครับเราจะมีสถานที่ทดสอบให้ท่าน ทดสอบให้ท่านได้ลองรถนะครับผม ลองประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะฮะและระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับ คันนี้มีลูกค้าโทรมาหลายสายเลยนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความสนใจรถคันนี้นะครับ ให้ความสนใจและไว้วางใจเรานะฮะ โทรมาจากหลายๆที่เลยครับผม แต่ท่านก็โทรสอบถามว่ารถมีปัญหาอะไรหรือไม่นะฮะถึงได้ซื้อคืนกลับมา รถคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับต้องขอบอกตรงๆเลยนะฮะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ไม่ตรงงานครับเราก็เลยซื้อคืนกลับมานะครับ และราคาลดลงอีก จากที่เราขายที่แรกไว้ 780,000 นะฮะราคาลดลงเกือบแสนนะครับ เห็นไหมครับแรงดีใช้ได้เลยนะฮะ นี่เหยียบไม่ได้มากนะฮะเหยียบประมาณครึ่ง เอาละ นะครับผมลูกค้าลองแล้วเรียบร้อยนะฮะ ลองเข้าไปคุยกับ ลูกค้าดูว่าถูกใจหรือไม่นะครับผม โอเคครับ อันนี้นะครับผมเฮียมาจากจังหวัดอยุธยานะครับ
ผักไห่ครับ
อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะฮะมาลองรถ
ครับ
6616 TS90 นะฮะคันที่ได้มาจากจังหวัดแพร่ครับผมเป็นไงบ้างครับเฮียหลังจากที่ลองแล้ว
ครับ ก็ดีครับ
ดีฮะ
ดี
ครับขับแล้วถูกใจไหมฮะ
ถูกใจครับ
สภาพเป็นตามที่ลงไว้ในคลิปไหมครับผม จากที่ลองขับลองขี่แล้วนะ
เป็น ครับครับเป็นที่ได้ตามลงคลิป
ถูกใจ ครับ
ก็ตกลงซื้อ
ตกลงวางประจำเลยนะฮะวันนี้ครับผม
ครับ วางประจำ
แล้วขอขอบคุณมากนะครับมาจากเดินทางมาไกลจากจังหวัดอยุธยาเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
วันนี้ทำสัญญาประจำเลยนะครับวันนี้
ครับ
จะส่งไม่เกินวันอังคารนี้นะฮะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับเฮีย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม บรรยากาศ หลังจากที่ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูความเรียบร้อยอีกรอบนะก็จะส่งนะครับนี่ฮะ
ครับ
ถูกใจนะครับเฮียนะ
ถูกใจครับ ราคาก็พอได้
พอฟังนะฮะ
ครับ พอฟัง
ครับไม่เกินวันอังคารนี้ฮะจะส่งให้นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณเฮียอย่างสูงครับ
ครับผม
ครับ